वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้ง 7 วัน ประจำวันที่ 21-28 กุมภาพันธ์ ปี 2564 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ชีวิตของคนเราอาจจะมีหลายๆ ครั้งที่เราต้องล้ม ก็คงจะบอกไม่ได้ว่า วิถีชีวิตแต่ละคนเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เราจะทำให้ดีที่สุด ลุกขึ้นมา สู้ สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคด้วยพลังใจที่เข้มแข็งค่ะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ เราจะมาเริ่มการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก มาดูกันนะคะว่าวันอาทิตย์ประจำวันที่ 21 ถึง 28 กุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้ติดต่อกับคนทางไกลค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ชีวิตจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง แม้คุณจะมีความทุกข์ความทรมานกับที่ผ่านมา ต่อจากนี้จะได้พบเจอสิ่งที่ดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนไพ่คนโทเทน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นสร้างพลังบวกเราต้องไปสู่สิ่งที่ดีค่ะ คุณจะได้เจอคนทางไกล คุณจะได้ข่าวจากทางไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ จะได้ติดต่อกับคนทางไกลค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ และเงินจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มีเกณฑ์การทำนู่นทำนี่ก็คือได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง อาจจะเป็นการงานที่ทำไว้ หรือการลงทุนที่ทำอยู่จะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ บริวารจะไม่ได้ดังใจ บริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ จะได้เกี่ยวข้องกับบริวาร อาจจะเป็นบริวารญาติพี่น้อง ลูกน้องก็เป็นไปได้ เขาจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล แต่คุณมีชัยชนะเหนือทุกสิ่ง ผู้หญิงข่มราชสีห์อำนาจบารมี มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มารทำคดีความหรืออะไรก็ตาม ช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์มีชัยชนะค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจการงานก็ช่วงนี้ จากธุรกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้มันก็จะกระเตื้องขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานราชงานหลวงหรืองานส่วนตัว ช่วงนี้เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จค่ะ ครอบครัวความรักความสุข หากใครที่มีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก หากใครที่ยังโสดคุณจะได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือรู้ใจค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแต่งงานบวช หรืองานวันเกิด ก็คืองานเฉลิมฉลองการแสดงความยินดีค่ะ แต่บางครั้งในใจลึกๆ บางสิ่งบางอย่างยังคงไม่ได้ดังใจ ยังไม่เป็นตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ แต่บางครั้งสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจ มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จ เสมอไปนะคะ เพียงแค่รอวันเวลาแล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ประจำสัปดาห์วันที่ 21-28 กุมภาพันธ์นั้น เกณฑ์การงานแม้บริวารไม่ได้ดังใจ แม้บริวารจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ว่าจะคุณจะเป็นลูกจ้าง หรือนายจ้าง ช่วงนี้เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก เกณฑ์ความรักไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้เป็นไปได้เรื่อยๆ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ จะมีโชคจากคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินก็ค่อนข้างดีค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินก้อนเงินตกเบิกจะเข้ามือ และเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง การเงินค่อนข้างดีค่ะ โชคจะมาจากทางไกล เกณฑ์การเดินทางประสบความสำเร็จ คนทางไกลจะนำโชคนำเงินนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณ สุขภาพก็แค่เพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเรื่องที่ต้องเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด หรือการงานที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต้องไปนู่นนี่นั่น ชีพจรลงเท้าค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค บูชาพระองค์องค์มหาเดวะมหาเดวี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเนาะบางทีมันก็บังคับกันไม่ได้ ความเชื่อแต่ในเมื่อ The Magician ออกก็คือ คล้ายๆศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ sixth sense เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดเกณฑ์สุขภาพระวังการล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจญาติผู้ใหญ่หัวหน้างานจะนำเรื่องปวดหัวมาให้หรือความไม่เข้าใจความขัดใจก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารอาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันหรือแม้แต่การขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารด้วยค่ะการเงินจะมีเข้ามาแต่เป็นเงินที่เล็กน้อยเป็นเงินรายได้พิเศษที่กำลังจะมีเข้ามาค่ะ ขอโทษค่ะความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าช่วงนี้จะเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใกล้ๆค่ะจิตใจอารมณ์แปรปรวนมีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจค่ะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลมากขึ้นค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดีของไม่ดีการร่วม งานศพหรือสิ่งที่ไม่ดีขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะไพ่เดทวันออกก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษแต่คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้านหลังใหม่รถคันใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบางครั้งมีคำหนึ่ง จุดจบอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเสมอบางครั้งเราต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองค่ะบางทีมันก็คำพูดว่าบางครั้งไม่ได้หลายๆครั้งที่เกิดขึ้นเนาะชีวิตของคนเรามันไม่ได้หยุดอยู่กับที่หรือ ต้องพอพบกับความสุขแล้วเราต้องหยุดเสมอไปเราต้องไปต่อเสมอเพราะฉะนั้นสร้างพลังใจให้กับตัวเองค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างสูงรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าเข้ามาค่อนข้างยุ่งวุ่นวายค่ะระมัดระวังความผิดหวังล่มสลายสิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะช่วงนี้เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะเกณฑ์การเงินการเงินจะมีเข้ามาแต่ไม่เยอะเป็นเงินที่เล็กน้อยอาจจะเป็นรายได้พิเศษหรือโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่กำลังจะได้เข้ามาค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะมีอุปสรรคปัญหากับผู้ใหญ่หัวหน้างานก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะเพราะการงานค่อนข้างยุ่งเหยิงมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะแม้บางอย่างไม่ได้ดังใจให้อดทนรอคอยส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรัก ใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆแต่ให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะขอให้ระวังด้วยนะคะแม้แต่คนที่มีเจ้าของแล้วเกณฑ์ความรักช่วงนี้ระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าเกณฑ์ความรักค่อนข้างที่จะปวดหัวก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงนี้ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะเดินทางมาหรือติดต่อมาค่ะ แม้แต่ตัวคุณเองจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้นค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่พบเจอมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องชดใช้ สู้นะคะ แม้บางอย่างที่เข้ามามันทำให้คุณต้องทุกข์ทรมาน มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ เกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินลูกหนี้ไม่ได้ดังใจ หรือแม้แต่ตัวเราเองจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นค่ะ แต่อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะ หัวใจระมัดระวังเกณฑ์ความเจ็บปวดทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา ความรักที่ไม่ได้ดังใจ เกณฑ์ความเจ็บปวดกับหัวใจค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ จิตใจอารมณ์แปรปรวน มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ ฟุ้งซ่านคิดมาก ระวัง ความคิดจะทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานใจค่ะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ และคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ดูดีๆนะคะ บางทีสิ่งที่เรามองเห็นมันอาจจะเป็นภาพมายา พิจารณาด้วยสติ อย่าเอาแต่หัวใจพิจารณานะคะ วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล วันเวลาและสายน้ำที่หมุนเวียนเคลื่อนไป จะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ เกณฑ์การเงินไม่ค่อยเหลือเก็บ มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้มีเกณฑ์การจ่ายเงินก้อนใหญ่ค่ะ คนสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จัก หรือรู้จักกันมานานแล้ว แต่เขาจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มนำอุปสรรคปัญหามาให้ค่ะ เรามาดูกันมาสรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำวันที่ 21-28 กุมภาพันธ์ เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ใครที่มีคู่ระวังการพลัดพรากการจากลา ความทุกข์ทรมานใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรม แต่เราจะทำยังไงเพื่อจะควบคุมมันได้ มีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะ ในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ระวังการใช้จ่าย ระวังการติดขัดขัดสนเกิดขึ้น แม้จะมีเงินเข้ามาแต่ก็ไม่เหลือเก็บ มีเกณฑ์การลงทุนเงินก้อนใหญ่ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง งานที่ไม่ได้ดังใจ แต่อุปสรรคทั้งหลายที่กล่าวมานี้ คุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ จะได้ข่าวจากทางไกล มีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ มีเรื่องกลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ กับปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ไม่สามารถแก้ไขคลี่คลายไปได้ เป็นความทุกข์ ความกลุ้ม ความวิตกกังวลใจ จะได้เงินจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ข่าวดีในเรื่องของเกณฑ์การงาน หรือการเดินทางไกลต่างประเทศค่ะ ลึกๆในใจเกณฑ์ความรักคือความทุกข์ทรมานใจ เศร้า บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรัก มันคือความทรมานใจ บางทีคนภายนอกอาจจะไม่รู้แต่ลึกๆในใจ บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับความรักค่ะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น หรือมีอีกในหนึ่งคือการได้โชคจากทางไกล เกี่ยวข้องกับคนทางไกลค่ะ โชคฟลุกๆเงินฟลุกๆกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภค่ะ ดวงเด่นทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้โชคจากบุตรจากบริวาร คนอายุน้อยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ บุตรบริวารหรือ คนรอบข้างที่อายุน้อยกว่าจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำเงินมาให้กับคุณค่ะ การเงินในช่วงนี้ของคนวันพุธค่อนข้างปังๆเลยนะคะ เงินก้อนใหญ่ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กจากโชคจากลาภและเงินที่ต้องได้กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะ แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก คุณจะแก้ไขคลี่คลาย แม้ลึกๆจะมีเรื่องทุกข์ทรมาน แต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้แน่นอนค่ะ ฟันธงนะคะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำวันที่ 21-28 กุมภาพันธ์ เกณฑ์การเงินค่อนข้างดีมากๆค่ะ จะได้ทั้งเงินเสี่ยงโชคและเงินที่ต้องได้ ทั้งเงินก้อนเงินตกเบิก และเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ การเงินค่อนข้างปังๆค่ะ แต่ในเรื่องของเกณฑ์ความรัก ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจกับความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย แม้จะเหนื่อยแม้จะมีอุปสรรคก็สมกับที่คุณเหนื่อยอยู่ค่ะ เพราะจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความเจริญรุ่งเรือง ทุกอย่างจะผ่านพ้นเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คุณจะได้โชคจากคนผิวขาวท้วม ผู้หญิงผิวขาวท้วมจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ หรือไม่เช่นนั้นเกณฑ์การงานของคุณมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน คุณจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ เกณฑ์การงานค่อนข้างไปเรื่อยๆ เหนื่อยบ้าง พักบ้าง แต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นจะคลี่คลายเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ ความรัก คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ หากใครที่มีคู่คนคนนั้นคือความรักครอบครัวของคุณ แต่หากใครยังโสด มีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ และเป็นไปได้ที่คุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์กลุ้มเป็นกังวล มีเรื่องต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงาน ช่วงนี้มีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพ จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ขอพรจากองค์พระศิวะ พระองค์จะนำทางให้คนวันพฤหัสบดีก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ โชคใหญ่กำลังจะมีเข้ามาค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ คุณจะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป คุณจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มีคำพูดเขาอาจจะด้วยความเป็นห่วง แต่เราก็อาจจะเป็นกังวลกับคำพูดนั้นค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง แต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ สับสน สองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อคุณได้เลือกแล้ว จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เกณฑ์การงานค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ แต่ผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล แต่ทุกอย่างคุณก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ และอาจจะแบบมีผู้หญิงขาวท้วมเข้ามาช่วยเหลือทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคารกำลังจะเข้ามาในมือของคุณค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก เกณฑ์ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ อาจจะเป็นไปได้ที่รักเก่า return มารักใหม่ หรือจะได้เจอคนเก่าๆแต่กลายเป็นรักครั้งใหม่ค่ะ ส่วนคนมีคู่คนที่อยู่กับคุณนั่นคือคู่ครองของคุณที่จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เกณฑ์การงานไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การงานค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ ผู้ชายขาวผิวสองสี ขอโทษค่ะ ผู้ชายท้วมผิวสองสีจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ แม้จะเหนื่อย แม้จะทุกข์ แม้จะกลุ้ม ขอให้อดทนมีสติ แล้วคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า เกณฑ์ความรักจะมีเรื่องทุกข์ทรมานใจ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก รักซ้อนซ่อนรัก ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ หรืองานด้านต่างประเทศจะดีขึ้นค่ะ เพราะจะได้เกี่ยวข้องกับ คนต่างชาติ หรือการเดินทางไกลต่างประเทศ อดทนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ จะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ โชค คือบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไปค่ะ บางทีโชคก็อาจจะมาพร้อมกับความทุกข์ ช่วงนี้ขอให้คนวันศุกร์ระมัดระวังด้วยค่ะ ความสุขอาจจะมาพร้อมกับความทุกข์ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง ความไม่เข้าใจขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำสัปดาห์วันที่ 21-28 กุมภาพันธ์ เกณฑ์ความรักจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่จะมีทั้งทุกข์และสุขกับความรัก เช่นคนโสดอาจจะไปพบเจอใครสักคนหนึ่ง แต่แล้วก็ขอให้ระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนใครที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรมีข่าวดี แต่ความรักอาจจะมีเรื่องทุกข์การนอกใจมือที่3ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เพราะคนวันศุกร์ช่วงนี้จะชุลมุนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวัง หรือต้องการให้อดทนมีสติ การเงินได้เข้ามาจ่ายออกไป การเดินทางไกลขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ แต่จะมีโชคจากทางไกล สุขภาพ ขอให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยเล็กน้อยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่วันสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ การเงินมีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่ค่อยเหลือเก็บได้เข้ามาจ่ายออกไปค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือจะได้ติดต่อกับคนทางไกลค่ะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกุ้มคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้เงินก้อนเงินตกเบิกเงินจากธนาคารเงินจากแหล่งเงินเงินจากสถาบันการเงินค่ะเกณฑ์ความรักในช่วงนี้อาจจะต้องได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วเกณฑ์ความรักช่วงนี้ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายกับความรักค่ะการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้ข่าวจากทางไกลเกณฑ์คนทางไกลจะเดินทางมาหาช่วงนี้จะได้ยุ่งวุ่นวายกับคนทางไกลนะคะอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับธุรกิจการงานก็เป็นไปได้ค่ะจะได้โชคจากทางต่างประเทศค่ะการงานสุมรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณต้องจัดการแม้จะมีเรื่องยุ่งเข้ามาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณมันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอสิ่งที่คุณทำไว้ในอดีตจะสะท้อนกลับมาอาจจะเป็นเรื่องดีๆสิ่งดีๆก็อยู่ที่ตัวของคุณเองค่ะเพราะมันคือโชคชะตาและบ่วงชะตากรรมค่ะเกณฑ์ความรัก จะมีเกณฑ์การห่างไกลการพลัดพรากการจากลาแม้จะมีความรักเข้ามาแต่ช่วงนี้ยังคงต้องอยู่กันคนละที่แม้เขาอยู่อีกที่หนึ่งเราอยู่อีกที่หนึ่งก็อาจจะโหยหาด้วยความคิดถึงมันคือความห่างไกลไกลห่างเกิดขึ้นค่ะผู้ชายสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลบุคคลนี้อาจจะเป็นบริวารของคุณที่เขาจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะสิ่งที่คุณหวังที่สุดคุณอยากมีความรักอยากมีครอบครัวความสุขความสมบูรณ์แต่ช่วงนี้คุณต้องอยู่กับเกณฑ์การรอคอยค่ะแล้วการรอคอยของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำวันที่ 21-28 กุมภาพันธ์ ปี 2564 เกณฑ์การเงินไม่ติดขัดแต่ก็ไม่เหลือเก็บมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหากับบริวารบ้างและการงานค่อนข้างยุ่งวุ่นวายมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะเกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของหรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วเกณฑ์ความรักอาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างแต่ทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายไปได้เพราะความรักครอบครัวความสุขจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณมันคือบ่วงชะตากรรมของคุณเองค่ะการเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพเพียงแค่เจ็บป่วยเล็กน้อยไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรที่ใหญ่ค่ะ สรุปครบแล้วทั้ง 7 วัน ทุกครั้งสำหรับการทำนาย มหาเดวีอยากนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค สร้างพลังใจให้กับตัวเอง ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค บางที หรือหลายๆ ครั้งหลายๆ อย่าง ความสุขมักจะคู่กับความทุกข์เสมอ แต่เราจะทำยังไงที่จะให้ความสุขมากกว่าความทุกข์ สร้างพลังใจสู้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มหาเดวีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ